อันนี้เป็น บักม่วงน้อยนะคะ บักม่วงน้อยหรือว่าบักม่วงบายโบกเฮาเนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะเขาจะเรียกมะม่วงกะล่อนเนาะมะม่วงกะล่อนนะคะ วันนี้ลูกล่าเมืองบุญก็จะพามาทำมะม่วงกวนนะคะ ขั้นตอนและวิธีการนะคะ จะมีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ล้างมะม่วงเนาะให้ยางนะคะ แล้วก็ดิน ที่ติดกับมะม่วงมานะคะ ให้เขาออกให้หมดเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ ตัด ขั้วนะคะ ตัดขั้วของมะม่วงเนาะเดี๋ยวลูกล่าเมืองบนทำให้ดูนะคะ นี้นะคะมะม่วงเนาะมะม่วงกระล่อนนะคะ หรือว่าบักม่วงน้อยบักม่วงใบโบกบานเฮาเนาะค่ะเนาะอันนี้เราก็จะมาตัด ขั้วนะคะ ตรงขั้วเปลือกของเขาออกแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะบีบเมล็ดของเขาออกนะคะ ก็บีบเอาเนื้อของเขาออกเนาะ ตรงนี้มันก็จะไม่มีเนื้อแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไปได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ เวลาเราจะคั้นเมล็ดเนาะ เมล็ดของเขานะคะ ก็ยังจะมีเนื้ออยู่เนาะ ก็เราก็บีบอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าให้เขา บีบอย่างนี้นะคะ ให้เราเขาลอดนิ้วมือของเราเนาะ เข้ามาซ้ายมาขวานะคะ ก็ จะ เกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ เกลี้ยงแบบนี้เลยเนาะ ก็คือเนื้อเขาหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่เม็ดเนาะ อันนี้มือลูกล่างเมืองบนล้างแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ คือสะอาดแล้วนะคะ ก็ลูก เขาก็จะมาแบบนี้นะคะ เม็ดของเขาก็จะมาประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ บีบมือซ้าย บีบมือขวา บีบมือซ้ายมือขวานะคะ ก็จะเกลี้ยงไปเองเนาะ อันนี้นะคะ พอเราคั้นเสร็จแล้วเนาะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมีแต่เนื้อกับน้ำนะคะ มีแต่เนื้อกับน้ำของมะม่วงเนาะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาไปกวนกันนะคะ จากที่เป็นน้ำเหลวๆแบบนี้นะคะ เราจะกวนจนน้ำเขาข้นนะคะ อันนี้เป็นหม้อกวนที่ลูกล่าเมืองบนกวนไว้แล้วนะคะ เราก็เอามาเติมในนี้เลยเนาะ กวนหม้อใหญ่เลยนะคะ กวนครั้งเดียวเลยเนาะ อันนี้นะคะ เราก็จะกวนเขานะคะ กวนไปเรื่อยๆจน เขามีเนื้อที่หนืดนะคะ มีเนื้อที่หนืดเนาะ ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ลูกล่าเมืองบนใช้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเก่านะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนจนเขา หนืดเนาะ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่หนืดนะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ก็วันนี้ก็ใช้เป็นเตาฟืนนะคะ เพื่อประหยัดไปในตัวนะคะ ไม้พายนะคะ ใช้เป็น ไม้ ก้านมะพร้าวนะคะ ซึ่งมีน้ำหนักเนาะ มีน้ำหนัก ในการ เราใช้ในการคนนะคะ ไม้ต้องมีน้ำหนักพอสมควรนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่ติด ก้นนะคะ การที่เราคนนะคะ อันนี้ ทำให้เนื้อเขาไม่ติดก้นไหม้นะคะ เราต้องคน ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงนี่ก็เขาก็จะเดือดนะคะ เขาก็จะเดือดผุดๆ แล้วเนื้อมะม่วงก็จะกระเด็นนะคะ จะกระเด็นออกเนาะ เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนเนาะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะได้เนื้อข้นนะคะ เนื้อข้นเนาะ ใช้เวลาคนก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าอันที่ลูกล่าเมืองบนทำก็ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนที่ทำไม่เยอะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ ส่วนผสมนะคะ ลูกล่าเมืองบนไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อมะม่วงล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ นี่เราก็ทำการคนนะคะ นี่เป็นเตาฟืนนะคะ ที่ลูกล่าเมืองบนใช้เนาะเป็นถ่านใช้เป็นอ่อนๆนะคะ เป็นฟืนอ่อนๆเนาะเพื่อที่จะให้เขานะคะ ได้ต้มไปในตัวเนาะกวนไปในตัวนะคะ คือเราไม่ต้องคนเขาบ่อยนะคะ ถ้าเป็นถ่านอ่อนเนาะถ้าเป็นไฟแรงเราต้องคนเขาบ่อยนะคะ อันนี้คือนานๆคนทีได้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีค่อยมาคนก็ได้นะคะ ส่วนเปลือกนะคะ เปลือกแล้วก็เม็ดของเขาเนาะเราก็เอามาทิ้งที่โคนต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเป็นปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยใส่ในต้นไม้ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็กวนมาจนจากสีเหลืองนะคะเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะยกลงเนาะพักให้เขาเย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการตากเนาะอันนี้เราพอแล้วนะคะ พอแล้วเนาะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็คือเนื้อของเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ อันนี้สำหรับถาดที่เราจะตากนะคะ เราก็ใส่พลาสติกรองนะคะรองถาดเนาะรองถาดไว้เพื่อที่จะให้เขาไม่ติดถาดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทมะม่วงกวนของเราเนาะเราก็จะเทลงไปเลยนะคะแล้วเราก็เกลี่ยเขานะคะ เกลี่ยให้ทั่วเนาะให้ได้แผ่นตามไม่หนามากไม่บางมากนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตากแดดกันเนาะ อันนี้ค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะคะ ก็ถ้าหนาก็ใช้เวลาตากนานเป็นพิเศษนะคะ ก็ประมาณ 2-3 วันเนาะ แล้วค่อยกลับด้านนะคะ ฉีกแผ่นแล้วก็กลับด้านนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตากแดดเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นมะม่วงกวนนะคะที่เราทำการตากเนาะอันนี้เป็น ตาก เพิ่งตากนะคะเพิ่งตากวันนี้เนาะก็ใส่ใบไม้ด้วยนะคะ ใส่ใบไม้ด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็ ตาก2 วันแล้วนะคะ เป็นมะม่วงอกล่องนะคะ อันนี้เนาะ ก็ สีสันนะคะ สีจะแตกต่างกันไปนะคะ ถ้ากวนนานก็สีจะเป็นสีเข้มนะคะ แต่ถ้ากวนไม่นานสีก็จะออกอ่อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้คุณแม่ทำบางๆนะคะ ส่วนอันนี้คุณลูกนะคะ คุณลูกทำเนาะลูกล่ามงบนทำนะคะ ก็จะเป็นแผ่นหนานะคะ เป็นแผ่นหนาเนาะ ก็ตากจนเขาแห้งนะคะ แล้วเราก็กลับด้านเนาะเราก็ฉีกนะคะ แล้วก็แงะส่วนนี้ขึ้นมานะคะ เขาก็จะสามารถ กลับด้านได้เนาะเราก็ต้องตากสลับด้านกันนะคะ แต่ว่าต้องรออีกด้านหนึ่งแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งเพื่อมาตากนะคะวันนี้นะคะเป็นมะม่วงที่ยังไม่แห้งไม่สนิทนะคะลูกล่ามงบนก็พันไว้แบบนี้นะคะ เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้ตากใหม่นะคะ วันนี้ก็ มันครึ้มเนาะก็ต้องเก็บเข้ามาไว้ด้านในนะคะ เพราะว่าเผื่อฝนตกเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นมะม่วงกวนหรือว่ามะม่วงแผ่นนะคะ ที่เราตากแห้งเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีความแห้งสนิทแล้วเนาะแห้งสนิทแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของแผ่นบางนะคะ แผ่นบางๆเนาะ เราก็จะทำการบรรจุนะคะ เก็บไว้ทานได้นานๆเป็นปีเลยนะคะ อันนี้เป็นการถนอมอาหารนะคะ เป็นการถนอมมะม่วงอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเนื้อมะม่วงล้วนๆเลยเนาะที่เราเอามาทำนะคะ ก็จะเก็บไว้ ได้เป็นปีๆเลยนะคะ